ค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้นะคะ ห้องเรียนวิทยาศาสตร์ออนไลน์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า มาพบกันอีกครั้งนะคะ กับคุณครูวรรณาเทียมถนอมนะคะ ค่ะ สำหรับเรื่องที่เราจะเรียนต่อไปของชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า นั้น เราจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องของแรงและแรงลัพธ์นะคะ นักเรียนจะเห็นภาพสองภาพนี้มีลักษณะแตกต่างกัน ภาพแรกจะเป็นภาพที่มีเด็กผู้ชายสองคนช่วยกันนะคะ ช่วยกัน ช่วยกันดันรถออกไป แต่ภาพที่สองจะเป็นการออกแรงคนละด้านนะคะ นักเรียนจะเห็นลูกศรอยู่คนละทิศทางกัน ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปเรียนว่า แล้วถ้าเกิดลูกศรที่อยู่คนละทิศทางกันนั้น จะให้ผลลัพธ์เป็นอย่างไรนะคะ เราจะไปเรียนกันนะคะก่อนอื่นนักเรียนต้องมาทำความเข้าใจเกี่ยวกับความหมายของแรงก่อนนะคะว่าแรงหมายถึงอะไรนะคะ ตามความหมายโดยทั่วๆไปแล้วเนี่ย แรงก็คือสิ่งที่กระทำต่อวัตถุ ในรูปของการพยายาม ดึงหรือดันที่จะทำให้วัตถุนั้นเคลื่อนที่ และเมื่อมีแรงมากระทำต่อวัตถุวัตถุอาจจะมีการเคลื่อนที่ก็ได้ หรือไม่เคลื่อนที่ก็ได้ ขึ้นอยู่กับขนาดของแรงนะคะ นี่ก็เป็นภาพของกิจกรรมต่างๆที่ใช้แรงนะคะ จากภาพนักเรียนจะเห็นลูกศรนะคะ แล้วก็มีเส้นขึ้นมานะคะ แล้วก็มีตัวเลขและนักเรียนจะเห็นว่าลูกศรสีชมพูกับลูกศรสีแดงนั้นมีตัวเลขที่แตกต่างกันนะคะ ซึ่งเราเรียกว่าลูกศรมีขนาดที่แตกต่างกันนะคะ และก็มีแรงที่แตกต่างกันเช่นเดียวกัน นักเรียนนักเรียนเปรียบเทียบลูกศรสีชมพูกับลูกศรสีเขียวนะคะ มีขนาดที่เท่ากันนั่นก็คือห้า ห้าเหมือนกันนะคะ ซึ่งแรงนั้นก็จะมีหน่วยเป็นนิวตันเราเขียนแทนด้วยตัว N นะคะ นักเรียนจะเห็นว่าลูกศรสีชมพูกับลูกศรสีเขียวนั้น มีขนาดที่เท่ากันแต่ ลูกศรอยู่คนละทิศกันนะคะ ดังนั้นเราสามารถเขียนแสดงทิศทางของแรงได้ หลายทิศทางโดยใช้หัวลูกศร เป็นตัวแสดงทิศทางนะคะ ดังตัวอย่างเช่นลูกศรสีส้ม เป็นทิศทางขึ้นส่วนลูกศรสีเขียวเป็นลูกเป็นเส้นทางลง หรือ ลูกศรสีน้ำตาลก็จะเป็นทิศทางที่เอียงไปทางซ้าย หรือเอียงไปทางขวาก็ได้ หรือเอียงลงข้างล่าง รูปแบบไหนก็ได้นะคะเราสามารถเขียนแสดงทิศทางของแรง ในทุกๆทิศทุกๆทางโดยใช้หัวลูกศรเป็นตัวแสดงทิศทาง เราลองมาดูข้อสรุปของ แรงกันนะคะในทางวิทยาศาสตร์แรงเป็นปริมาณที่มีทั้งขนาดและทิศทาง ทางวิทยาศาสตร์บอกว่าแรงเป็นปริมาณเวกเตอร์นะคะจะมีหน่วยเป็นนิวตัน เขียนสัญลักษณ์แทนด้วยตัว N นะคะ ซึ่ง หน่วยนิวตันนี้ตั้งชื่อให้เกียรติตามนักวิทยาศาสตร์ชื่อเซอร์ไอแซคนิวตันนะคะเป็นผู้ค้นพบแรงโน้มถ่วงของโลก นั่นเองนะคะ ค่ะ ในชั้นของเรา ในชั้นของเรานี้จะต้องมาทำความรู้จักให้ลึกซึ้งเกี่ยวกับแรงผลักและแรงดึงนะคะ โดยแรงผลักนั้นจะมีลักษณะลูกศร คือ ทิศทางของแรงผลัก จะออกจากตัวผู้ออกแรง หรือ จะออกจากแหล่งกำเนิดของแรงนั่นเองนะคะดังลูกศรสีเขียวนี้นะคะ ส่วนแรงดึงนั้น จะเป็นแรงที่ เข้า ทิศทางจะพุ่งเข้าหาตัวเองหรือ พุ่งเข้าหาผู้ออกแรงกระทำ หรือหรือพุ่งเข้าหาแหล่งกำเนิดของแรงนั่นเองนะคะดังลูกศรสีชมพูนี้ นะคะ ซึ่งในชั้นของเรานี้ก็จะ ให้รู้จักกับลูกศรที่มีลักษณะเป็นแรงผลักกับแรงดึงเท่านั้นก็เพียงพอก่อนนะคะ แต่ในชั้นของเรานี้จะเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับการหาแรงลัพธ์ แรงลัพธ์คืออะไร แรงลัพธ์ก็คือแรงที่เกิดขึ้นจากการกระทำของแรงที่มีหลายๆแรง มากระทำกับวัตถุชนิดเดียวกัน ซึ่งในการเรียนในครั้งนี้เราจะใช้วิธีการคำนวณ มาใช้ในการคำนวณแรงลัพธ์ของเรานะคะ ค่ะ มาดูกันนะคะว่าวัตถุที่ถูกแรงกระทำไปในทิศทางเดียวกัน เราจะใช้วิธีการคำนวณแบบใดนะคะ วัตถุที่ถูกแรงกระทำไปในทิศทางเดียวกัน แรงลัพธ์ที่เกิดขึ้น จะเกิดจากการนำเอาขนาดของแรงมาบวกกัน และทิศทางของแรงที่ไปในทางเดียวกัน วัตถุก็จะเคลื่อนที่ไปตามขนาดของแรงลัพธ์นั้น จากภาพนักเรียนจะมองเห็นว่ามีแรงสองแรงมากระทำกับวัตถุก้อนก้อนนี้ แรงหนึ่งมีขนาดเท่ากับ ห้าร้อย นิวตัน อีกแรงหนึ่งมีขนาดเท่ากับ หกร้อย นิวตัน และแรงทั้งสองแรงนี้มีทิศทางเดียวกัน เราจะนำแรงทั้งสองแรงนี้มาบวกกัน เราก็จะได้แรงลัพธ์เท่ากับ ห้าร้อย บวก หกร้อย นิวตัน หรือเท่ากับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย นิวตัน ทำให้วัตถุเคลื่อนที่ออกไปได้ไกลขึ้นนะคะ นี่คือลักษณะของการหาแรงลัพธ์ และวัตถุก็จะเคลื่อนที่ตามแรงลัพธ์ที่เกิดขึ้นนั้นๆนะคะ ต่อไปเรามาดูว่าถ้าวัตถุที่ถูกกระทำมีทิศทางของแรงที่ต่างกัน แล้วแรงลัพธ์ที่เกิดขึ้นจะทำอย่างไรนะคะ แรงลัพธ์ที่เกิดขึ้น ก็จะเกิดการเอาแรงที่มากลบกับขนาดของแรงที่น้อย และทิศทางของแรงลัพธ์นั้นก็จะไปในทิศทางที่มีขนาดมากกว่า วัตถุก็จะเคลื่อนที่ไปตามขนาดและทิศทางของแรงลัพธ์นั้นๆนะคะ ดังภาพนักเรียนจะเห็นว่า มี มีขนาดของ แรง ที่ไปทางขวามีขนาดห้านิวตัน และมีแรงอีกแรงหนึ่งที่ไปทางซ้ายมือ มีขนาดสามนิวตัน วิธีการคิดแรงลัพธ์ก็คือการนำเอาห้า ลบกับสาม เพราะว่าไปคนละทิศกันนะคะคำตอบหรือแรงลัพธ์ที่ได้ก็จะเท่ากับสองนิวตัน และมีทิศทางไปทางขวามือเนื่องจาก เป็นทิศที่ แรงลัพธ์ เป็นทิศที่แรงมีขนาดมากกว่านั่นเองนะคะ หรืออีกลักษณะหนึ่ง ถ้าแรงมีขนาดที่เท่ากันเช่น แรงยก กระเป๋าขึ้นมีขนาดยี่สิบนิวตัน เปรียบเทียบกับแรงโน้มถ่วงที่มีขนาดทิศทางลงยี่สิบนิวตันเช่นเดียวกัน เมื่อเรานำมาหักล้างกัน แรงลัพธ์ที่ได้จะมีค่าเท่ากับศูนย์ จะทำให้วัตถุอยู่นิ่งไม่เกิดการเคลื่อนที่ไปในทิศทางใด นะคะ ต่อไปนักเรียนลองมาดูการคำนวณ ตัวอย่างการคำนวณการหาแรงลัพธ์กันนะคะ นี่คือภาพของการหาแรงลัพธ์ จากภาพที่หนึ่ง จะมีแรงสองแรง ที่มีขนาดสิบนิวตันและห้านิวตันแต่ไปในทิศทางเดียวกันเราก็นำ ขนาดของแรงนั้นมาบวกกันก็จะเท่ากับสิบบวกห้า แรงลัพธ์ที่ได้ก็เท่ากับสิบห้านิวตันวัตถุก็จะเคลื่อนที่ไปทางขวามือก็คือไปทิศทางตามทิศทางของแรงนั่นเองนะคะส่วนภาพที่สองนั้น แรง จะมีทิศทางต่างกัน แรงหนึ่งจะมีมีทิศทางไปทางขวามือขนาดห้านิวตันแต่อีกแรงหนึ่งจะมีขนาดสิบนิวตันซึ่งมีทิศทางไปทางซ้ายมือแรงลัพธ์ที่ได้ เราก็ต้องนำขนาดของแรงที่มีค่ามากกว่านั่นก็คือสิบ ลบด้วยห้า ผลลัพธ์หรือแรงลัพธ์ที่ได้จะเท่ากับห้านิวตันและวัตถุจะเคลื่อนที่ไปทิศทางซ้ายทิศทางที่มีขนาดของแรงมากกว่านั่นเองนะคะ ส่วนภาพที่สาม เป็นทิศทางของแรงที่ต่างทิศทางกันเช่นเดียวกันแต่ขนาดของแรง มีขนาดเท่ากันเรานำมาลบกันแรงลัพธ์ที่ได้จะมีค่าเท่ากับศูนย์ นั่นหมายถึงว่าวัตถุจะไม่เกิดการเคลื่อนที่เพราะไม่เกิดแรงลัพธ์ใดๆนะคะ นี่ก็คือการคำนวณการหาแรงลัพธ์นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ครูก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ถ้านักเรียนสงสัยหรือว่าอยากรู้เพิ่มเติมนักเรียนสามารถ ไปค้นคว้า ใน YouTube หรือว่า ในเว็บไซต์อื่นๆได้นะคะ เรื่องแรงและแรงลัพธ์นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ครูก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ